สวัสดีทุกคนกันด้วยครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Moto FOGAS อีกเช่นเคยคลิปนี้เราจะมาลองเล่นสำหรับเกม FunCrush กันบ้างนะทุกคนหลังจากที่เราไม่ได้ทำคลิปนานเราจะมาลองเล่นลองดูนะว่ามีความยากง่ายยังไงผมจะถึงด่านที่ ห้า ที่ หก ที่ เจ็ดไหมนะทุกคนหรือถึงด่านแค่ สี่ เท่านั้นนะทุกคนในคลิปนี้เราจะลองเล่นลองดูสำหรับใครที่อยากเล่นเดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้ใต้ล่างคลิปเล่นได้ทั้ง Android แล้วก็ iOS นะครับสามารถถอนเงินเข้า ทรูมันนี้ Wallet ได้ด้วยนะทุกคนสำหรับการหาคะแนนในแต่ละวันสูงสุดนะจะได้วันละ สามสิบห้า บาทนะย้ำสูงสุดนะถ้าเพื่อนๆได้ก็ดีใจด้วยนะส่วนมากไม่ได้อะทุกคนน้อยจริงๆอะทุกคนถ้าจะได้นะสำหรับตรงนี้เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าเราจะสามารถ หาคะแนนได้เยอะไหมในคลิปนี้นะครับสำหรับตรงนี้นะถ้าเพื่อนๆนะทุกคนเล่นถึงด่านที่เท่าไหร่อะทุกคนด่านที่แปดนะสูงสุดเลยก็คือทั้งหมดเลยจะได้ตกวันละ สามสิบห้า บาทผมได้แค่สองครั้งประมาณ หนึ่งถึงสอง ครั้งเท่านั้นนะทุกคนตั้งแต่เล่นเกมนี้มาเปิดช่วงแรกๆอะทุกคนโอ้โหได้ดีมากเลย หลังจากนั้นนะทุกคนช่วงหลังๆอะทุกคนมีการอัปเดตโอ้โหไม่ได้เลยอะทุกคน <laughs> หรือผมเล่นไม่เป็นอ่ะเดี๋ยวมาลองดูกันดีกว่านะสำหรับตรงนี้การถอนขั้นต่ำสังเกตคะแนนของเรานะจะใช้คะแนนอยู่ที่ สามจุดห้า เอ็ม นะครับในการแลกอยู่ที่ หนึ่งร้อย บาท ตัวที่สองใช้คะแนนอยู่ที่ เจ็ดจุดศูนย์ เอ็ม ได้อยู่ที่ประมาณ สองร้อย บาทแล้วก็สูงสุดสำหรับตรงนี้จะอยู่ที่ สิบสี่จุดศูนย์ เอ็ม นะครับหรืออยู่ที่ประมาณ สี่ร้อย บาทนั่นเองผมถอนไปล่าสุดช่วงวันที่ไหนเดี๋ยวมาดูกันถอนไปล่าสุดเดือนเดือนเมษายนนะทุกคนวันที่ยี่สิบสามนะทุกคนก็เข้าปกติแหละนะในคลิปนี้เราจะมาลองเล่นลองดูตั้งแต่ด่านที่หนึ่งที่สองที่สามมาลองดูว่ามันจะใช้ระยะเวลานานไหมอ่ะลองเล่นเลยละกันด่านที่หนึ่งนี่ง่ายมากๆเลยนะทุกคนอ่ะไม่ต้องคิดอะไรอ่ะทุกคนเราได้อยู่แล้วอ่ะ มาลองเล่นลองดูนะอันนี้ผ่านไปเป็นที่เรียบร้อยสังเกตดูนะจะไม่มีการดูโฆษณาด้วยนะทุกคนไม่มีการดูโฆษณานะเราก็ค่อยๆเล่นสะสมคะแนนไปเรื่อยๆนะสำหรับใครที่ คิดทันนะทุกคนหรือจับคู่เก่งอ่ะโอ้โห ได้เยอะมากเลยนะ นี่ของผมก็เริ่มจะมืดแปดด้านแล้ว <laughs> มันจะได้ไหมเนี่ยอ่าได้อยู่นะนี่เห็นไหมด่านที่หนึ่งที่สองที่สามนี่ค่อนข้างที่จะเล่นง่ายนะอ่าค่อยๆเล่นไปเรื่อยๆนะ เราผ่านมาถึงด่านที่สองกันแล้วทุกคน ได้ไหมเนาะทุกคน นี่ได้อยู่ได้อยู่ แอปเปิลของเราจะมีไหมเอ้ยมีกล้วยอยู่มีกล้วยอยู่ ไหนอ่ะทุกคนจะมี สับปะรดให้เราไหมอ่ามีอยู่นะครับ กล้วยทำไมไม่เจออ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเริ่มงงละเริ่มงงละ ถ้าเปิดมาเนี่ยเป็นอีกอย่างหนึ่งนี่ฮาเลยนะเอ้ยได้อยู่ได้อยู่นึกว่าจะไม่ได้ซะละ ได้ไหมเอาตัวไหนดี เอาส้มมาได้ไหมไม่น่าได้นะ เปิดตัวนี้มาแล้วกัน เฮ้ยทำไมกล้วยหายไปไหนเนี่ย เดี๋ยวลองสลับแล้วลองดูแล้วกันสำหรับตรงนี้นะก็ถ้าจะต้องทำการดูวิดีโอก็จะเป็นไอเทมต่างๆที่ช่วยเหลือเรานะทุกคนในหมวดหมวดพวกสลับของอะไรเงี้ยทุกคนเพิ่มตาเล่นอีกหนึ่งครั้งแบบนี้นะทุกคนก็ต้องทำการดูวิดีโอเราไม่สามารถเลี่ยงได้นะทุกคนถ้าเราอยากเลี่ยงก็คือต้องเริ่มใหม่เท่านั้นนะอ่ะเดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะเดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะ ทำการกดคลิกกาออกได้เลยนะทุกคนอ่ะมาลองดูนะตอนนี้ก็เหลืออยู่ที่ประมาณสิบสองวินะครับ มาลองเล่นดูนะทุกคนว่ามันจะถึงด่านที่เท่าไหร่นะก็น่าจะไม่ถึงด่านที่ห้าหรอกทุกคนโอ้โหค่อนข้างที่จะยากพอสมควรอยู่นะค่อนข้างที่จะซับซ้อนไวมากๆเลยอ่ะไม่เป็นไรนะครับเล่นต่อเลยนะ นี่สลับอ่านี่สลับมาแล้วก็ยังได้อยู่ยังได้อยู่นะ มีตัวไหนอีก นี่มีข้าวโพดนะ ฟืบฟืบนี่ อะไรอะทุกคนจะได้ไหม มะเขือเทศเหรอ อ๋อจะได้ไหมเนี่ย น่าจะได้อยู่โอ้โห จบแล้วทุกคน <laughs> มะเขือเทศเรา จบละจบละ เอาเพิ่มอีกสักหนึ่งตาแล้วกันคืนชีพคืนชีพก็เป็นแบบนี้นะทุกคนถ้าเราอยากคืนชีพนะเราก็ต้องทำการดูวิดีโอนะครับ นี่สังเกตดูนะเราก็ค่อยๆดูวิดีโอไปเรื่อยๆนะครับสังเกตดูนะก็อยู่ที่ประมาณ สิบห้าวินะครับแล้วเราจะมาเพิ่มตาลองดูกันว่าเราจะชนะด่านนี้ไหมอ่ะทุกคน ตอนนี้เหลืออยู่ที่ประมาณสิบสองวินะ สิบสอง สิบสาม วิอ่ะทำการกดคลิกกาออกได้เลยนะทำการกดคลิกกาออกอีกครั้งอ่ะ ผมว่าต้องเล่นทั้งวันแหละกว่าจะได้นะ <laughs> ตอนนี้เราดูวิดีโอไปเท่าไหร่แล้วอ่ะประมาณสองครั้งแล้วนะ นี่ส้มมาแล้วทุกคน ได้ไหมเนี่ยมันจะได้ไหม ข้าวโพดเออ เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่อ่ามาแล้ว เอาตัวไหนดี <laughs> เอาตัวไหนดีทุกคนจะช่วยชีวิตเรา มีข้าวโพดอีกไหมไม่มีอ่ะทุกคนทำไมไม่มีข้าวโพดอ่ะ อ่ะจบไปเป็นที่เรียบร้อยก็เราเล่นใหม่อ่ะทุกคนเล่นใหม่นะสำหรับด่านที่สามก็ถือว่าค่อนข้างที่จะยากพอสมควรเอาใหม่นะเราจะเล่นจากด้านนอกนะทุกคนเข้าข้างในแล้วกัน มาลองเล่นลองดูนะ มันจะได้ไหมเนี่ยสูตรผมเองนะ คิดเมื่อกี้เอง <laughs> คิดเมื่อกี้เองนะอะลองเล่นลองดูนะ ไม่มีอะไรตายตัวนะทุกคน ตัวไหนดีข้าวโพดอยู่ไหนอ่านี่มาแล้วทุกคน นี่เอาเรื่องเอาเรื่องทุกคนรอบนี้ ข้าวโพดมีไหมไม่มีนะเอาแตงกวาแล้วกันเอาแตงกวาก่อนนะ ฟืบ อ้าว ไงต่อเนี่ยเอาตัวไหนดี เริ่มสับสนนิดหน่อยแล้ว จะได้ไหมทุกคนรอบนี้ไม่น่าได้นะก็ประมาณนี้ละกันเดี๋ยวช่วงค่ำจะมาอัปเดตอีกทีนะทุกคนว่าผมถึงเลเวลไหนกันบ้างอะทุกคนเดี๋ยวมาอัปเดตให้ใน อี พี ต่อไปละกันนะทุกคนวันนี้ขอเล่นก่อนมันน่าจะถึงด่านที่ห้าแหละด่านที่หกอ่ะถ้าเป็นไปได้ผมอยากถึงด่านที่เจ็ดมากเราจะลองเล่นลองดูนะก็ประมาณนี้ละกันสำหรับใครที่อยากลองเล่นก็ลองไปเล่นดูได้ท้าทายความยากของเรานะการดูวิดีโอเราจะต้องทำการดูนะทุกคนสำหรับตัวที่เป็น เมนูย้อนกลับเมนู พริกสำหรับผลไม้นะทุกคนสับเปลี่ยนผลไม้แล้วก็เพิ่มอีกหนึ่งตาก็ต้องทำการดูวิดีโอนะส่วนตัวอื่นๆก็ไม่มีการดูวิดีโอตรงนี้จะรีเซ็ตทุกๆหนึ่งวันนะเดี๋ยวเป็นช่วงค่ำเดี๋ยวมาอัปเดตให้นะทุกคนว่าเราเล่นดึงด่านไหนเอามาลองดูแล้วกันตรงนี้ก็ค่อยๆทยอยเล่นไปเรื่อยๆก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับใครสนใจที่จะทำการเล่นเกม FunCrush เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้ใต้ล่างคลิปโอเคสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe คลิปนี้กันด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง Moto FOGAS คลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ